สวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้เนี่ย9ไปกับเมี่ยวนะฮะมาบุกกันที่ตลาดสดกันเลยนะครับที่เรามาตลาดสดกันในวันนี้เนี่ยนะฮะเรามาตามล่าหาหัวปีกันนะครับมาตามล่าหาหัวปีไปทำไมล่ะครับเราจะเอาไปทำน้ำหัวปีนะครับพอดีตอนนี้เนี่ยเมี่ยวก็มีน้องแล้วนะครับก็ต้องให้น้ำนมน้องใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาหาหัวปีดีๆเพื่อไปต้มทำน้ำหัวปีจะได้เพิ่มปริมาณน้ำนมให้กับน้องนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูวิธีการเลือกหัวปีแล้วก็ไปดูวิธีการ ต้มน้ำหัวปีนะครับว่าจะต้มยังไงให้มีคุณภาพได้เพิ่มปริมาณน้ำนมให้กับคุณแม่กันนะครับ
ถ้าเราจะใช้เราต้องใช้หัวปลีกล้วยน้ำว้านะคะ หัวปลีไม่ใช่หัวปลีป่าหรือหัวปลีตานี เพราะว่าทำออกมาแล้วน้ำมันจะขม
แม่ครับดูยังไงครับหัวปีนี่อันไหนดีไม่ดีนะครับ
อันนี้ ใหม่นะคะ บางทีเนี่ยถ้าหากว่าเป็นหัวปีเก่าอันนี้เขาก็จะ บานออกมา แล้วก็ลูกกล้วยตรงนี้ก็จะดำค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นทำออกมาแล้วน้ำหัวปีจะดำมากเลย แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าไม่สวย อย่างอันนี้ก็เป็นหัวปลีสวนนะคะ แต่ว่าเขาตัดมาแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะตัดมาหลายวัน ถ้าหากว่าลูกกล้วยดำแบบนี้ทำออกมาแล้วน้ำหัวปลีมันจะดำถ้าจะใช้ถ้ามันไม่มีก็ใช้ได้ แต่น้ำจะออกมาดำแล้วไม่สวย
หลังจากที่เรากลับจากตลาดสดกันมานะครับเราก็มาเข้าครัวกันนะครับก็ต้องมาเตรียมการยังไงนะฮะเพื่อมาต้มทำน้ำหัวปีนะฮะเราก็จะต้องมีกูรูใช่ไหมครับผมไม่ใช่กูรูนะฮะผมเป็นแค่คนถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวยังไงผมฝากแนะนำนะครับคนนี้ก็คือ คุณแม่นะครับคุณแม่ของ เมี่ยวนะครับก็จะเป็นกูรูทางด้านการต้ม น้ำหัวปีนะฮะเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำนมนะฮะเดี๋ยวเรามาถามคุณแม่กันนะฮะว่าโปรเซสขั้นตอนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำน้ำหัวปลีนะคะ ก็คือจะมีหัวปลี ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้หัวปลีบ้าน หัวปลีกล้วยน้ำว้า อะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหัวปลีป่าหรือว่าหัวปลีกล้วยตานีเนี่ย น้ำหัวปลีที่ได้มันจะขม นะคะ อันที่สองก็คือใบเตยค่ะ ใบเตยก็ จะใช้ประมาณนึงแล้วแต่ว่าจะใช้มากใช้น้อยอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ อันที่สามก็คืออินทผลัม ค่ะ อินทผลัมนี้ก็จะ ให้ความหวาน เพราะว่า อินทผลัมเนี่ยมีประโยชน์สำหรับคุณแม่ให้นม แล้วก็เราไม่ต้องใช้น้ำตาล อันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่จะทำน้ำหัวปลีซึ่งดีกับ การเพิ่มน้ำนมของคุณแม่ให้นมค่ะสำหรับกระบวนการนะคะ process ในการที่เราจะ ต้มน้ำหัวปลี ก็คืออันแรกเลยเนี่ยเราก็จะเอาหัวปลีที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะมาแกะเอาเปลือกนอกออกนะคะในขณะที่ แกะไปเราก็ตรวจดูไปด้วย ว่า ลูกกล้วยที่อยู่ในหัวปลีอะค่ะจริงๆแล้วลูกกล้วยถ้าหากว่าดำเราก็จะไม่ใช้แต่เนื่องจากว่าหัวปลีเราหาง่ายคุณแม่ก็เลยไม่เอาลูกกล้วยพวกนี้เลยนะคะก็เราก็จะเอาแต่แกะเอาแต่หัวปลีซึ่งหัวปลีเนี่ยเมื่อเราแกะเอาเปลือกนอกออกแล้วเนี่ยข้างในนะคะเราจะใช้ส่วนที่เป็นขาวๆขาวๆเนี่ยบางคนที่หาหัวปลียากเขาก็อาจจะมาหั่นเอาตรงนี้นะคะขาวๆในส่วนขาวๆ แล้วก็ พอหั่นแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาหัวปลีที่หั่นแล้วเนี่ยค่ะมาแช่ น้ำมะนาว เพื่อไม่ให้หัวปลีดำนะคะในน้ำนี้คุณแม่ก็บีบมะนาวไปแล้วเปลือกของมะนาวเราก็เอาใส่ไปเลยแช่เพื่อไม่ให้หัวปลีที่หั่นแล้วเนี่ยดำนะคะทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมใบเตยค่ะ ใบเตยเนี่ยเมื่อได้มาแล้วนะคะ เราต้องเอามาล้างทำความสะอาดเพราะว่าส่วนของใบเตยในส่วนโคนเนี่ยค่ะ ก็จะมีดินมีสิ่งสกปรก คุณแม่ก็จะล้างสะอาดแล้วก็มาหั่นเป็นฝอยๆนะคะอันนี้เตรียมไว้เป็นอย่างที่สองสำหรับอย่างที่สามนะคะก็คือตัวให้ความหวานได้แก่อินทผลัม ค่ะ วิธีการที่เราจะเตรียมอินทผลัมเนี่ยต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะคะบางคนก็จะแกะแต่เม็ดออกแล้วก็ใส่ลงไปต้มแต่คุณแม่เนี่ยก็จะค่อยๆดูที ละลูกแกะออกมาแล้วเพราะว่าอินทผลัม บางลูกเนี่ย อันนี้ต้องระวังบางทีก็จะเป็นมีหนอน บางเม็ดเนี่ยก็จะมีราดำซึ่งไม่ดีเลยนะคะอันนั้นเราก็จะไม่เอาเมื่อ แกะเม็ดออกแล้วเราก็จะหั่นเพื่อช่วยเวลาที่เราเอาไปต้มหรือปั่นเนี่ยก็จะละเอียดง่ายเพราะคุณแม่จะไม่ทิ้งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวปลีหรืออินทผลัมคือใส่แล้วต้มลงไปทั้งเนื้อเลย ก็จะได้คุณค่าของน้ำหัวปลีค่ะหลังจากเราเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ หัวปลีที่หั่นเรียบร้อยแล้ว ใบเตยที่เราหั่นละเอียดแล้วอินทผลัมที่เตรียมแล้วเราก็จะมีน้ำสะอาด นะคะซึ่งเดี๋ยวเราไปต้มน้ำหัวปลีกันนะคะค่ะ process ในการที่เราจะทำน้ำหัวปลีเนี่ยนะคะเราก็จะต้องเตรียมเครื่องที่จะทำอุปกรณ์ที่จะทำสำหรับ แม่บ้านที่จะทำเนี่ยสามารถทำได้2วิธีนะคะ ของคุณแม่เนี่ยมีเครื่องปั่น ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องปั่นแล้วก็ต้ม ที่เราสามารถทำน้ำหัวปลีทำน้ำถั่วเหลืองทำอะไรได้โดยไม่เหลือกากทิ้ง เราจะใช้เครื่องนี้ แต่ถ้าแม่บ้านที่ไม่มีนะคะ ก็วิธีการก็คือจะต้มแล้วก็ ต้มทั้งหมดเลย แล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ ซึ่งอันนั้นก็จะได้น้ำหัวปลีที่ใสกว่า อันนี้ก็จะเข้มข้นกว่า ค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ คุณแม่จะคั้น น้ำใบเตย เพราะว่าใบเตยเนี่ยเขาจะมีกากที่หยาบ อันนี้เราจะคั้นเอาแต่น้ำไม่เอากากเขานะคะ วิธีการก็คือเครื่องนี้ เราจะใส่น้ำลงไปประมาณ1 ลิตรนะคะ หรือ500 ซีซีหรือ 1 ลิตรก็ได้ เพราะว่าประเดี๋ยวเราก็จะคั้น แล้วเราก็จะเอาน้ำอันนี้ไปต้มนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบเตยลงไปเลย เพื่อที่จะปั่นแล้วเดี๋ยวจะคั้นเอาแต่น้ำกรองเอาแต่น้ำค่ะ เครื่องอันนี้ก็จะมี วิธีการขั้นตอน นิดนึง เพราะว่าเครื่องนี้เขาจะมีโปรแกรมอยู่หลายโปรแกรมนะคะ ถ้าดูตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมสำหรับทำน้ำผัก อันนี้ทำสมูทตี้ แต่ที่เดี๋ยวเราจะทำกันเราจะใช้โปรแกรมอันนี้ โปรแกรมที่ทำ น้ำนมถั่วเหลือง เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะคั้นน้ำใบเตย คุณแม่จะใช้โปรแกรมสำหรับการทำน้ำผักนะคะ เมื่อเขาปั่นให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมากรองเอาแต่น้ำ ใบเตย อย่างที่บอกแล้วนะคะ ใบเตยเนี่ยเราจะไม่เอากาก เพราะว่ากากเขาหยาบมาก ก็จะทำให้น้ำหัวปลีเราไม่อร่อยค่ะ อันนี้ก็จะกรองสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องอันนี้ก็อาจจะใช้ผ้าขาวบาง หรือถุงชงกาแฟก็ได้นะคะ กรองแล้วก็บีบเอาแต่น้ำใบเตย สำหรับบ้านที่ไม่มีเครื่องที่มีโปรแกรมสำเร็จรูปอย่างนี้นะคะ ก็ แล้วถ้ามีเครื่องปั่นน้ำผลไม้ธรรมดา ก็สามารถเอาเครื่องนั้นปั่นนะคะ แล้วก็เอามากรองได้ ก็จะได้น้ำใบเตยเหมือนกัน หรือแม้แต่ที่ในกระบวนการที่เราจะทำน้ำหัวปลีก็เหมือนกันค่ะ ก็จะใช้วิธีการปั่นแล้วก็เอาไปต้มแล้วมากรองนะคะ น้ำใบเตยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาใช้สำหรับต้มหัวปลีไปเลยสำหรับเครื่องนี้นะคะ เนื่องจากว่าเรามีโปรแกรมที่ต้มแล้วก็ปั่นต้มแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันทั้งหมด เราก็จะได้ทานทั้งเนื้อหัวปลีใบเตยแล้วก็อินทผลัมเนี่ยเป็นน้ำเดียวกันเอามากรอกใส่ขวด แล้วแช่ตู้เย็นไว้ทานได้เลย สำหรับคุณแม่ที่ไม่มีเครื่องที่ ปั่นและต้มในตัวนะคะก็จะสามารถใช้เครื่องปั่นธรรมดาที่เราปั่นน้ำผัก ธรรมดานะคะปั่นทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยรวมกันได้เลยแล้วเสร็จแล้วก็เอาน้ำที่เราปั่นได้เนี่ยเอาไปต้ม แล้วก็เอามากรองเอาแต่น้ำซึ่งประกอบไปด้วยน้ำหัวปลีใบเตยแล้วก็อินทผลัมก็จะได้รสชาติของ หัวปลี นะคะได้ความหวานจากอินทผลัมแล้วก็ได้ความหอมจากใบเตยอันนั้นก็จะเป็นสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีเครื่องปั่นและต้มสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีเครื่องปั่นเลยนะคะก็สามารถทำน้ำหัวปลีได้นะคะโดยการที่เอาใบเตยเนี่ย มาหั่นให้ละเอียด หัวปลี หั่นให้ละเอียดอินทผลัมก็หั่นให้ละเอียดแล้วเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยต้มรวมกันเลยคุณแม่อาจจะเคี่ยวนานสักหน่อยเพื่อให้ น้ำหัวปลีออกได้กลิ่นของใบเตยแล้วก็อินทผลัมเนี่ย เคี่ยวให้เนื้อเขาเปื่อยลงมาแล้วเสร็จแล้วเอาทุกอย่างที่เราต้มแล้วเนี่ยมากรองด้วยผ้าขาวบางหรือกรองด้วยถุงชงกาแฟค่ะอันนั้นก็ได้ก็จะได้น้ำหัวปลีที่แสนง่ายแล้วก็มีคุณประโยชน์สำหรับคุณแม่ให้นมลูกเหมือนกันค่ะ ทีนี้เราก็ได้น้ำใบเตยแล้วนะคะคุณแม่ก็จะใช้น้ำใบเตยเนี่ยค่ะเอามาต้มนะคะต้มหัวปลีและอินทผลัมเพราะว่าเครื่องนี้เขาจะต้มแล้วก็ปั่นไปด้วยในตัวนะคะ น้ำอันนี้สะอาดแล้วคุณแม่ก็ไม่ต้องล้างใหม่แล้วนะคะเพราะว่าน้ำอันนี้เป็นน้ำที่เราใช้น้ำสุดท้ายเป็นน้ำสะอาดอินทผลัม ค่ะใส่ลงไปเลยทั้งหมดนี้ นะคะ สำหรับใบเตยหัวปลีแล้วก็อินทผลัมเนี่ยนะคะจะใส่มากใส่น้อยเนี่ยอันนี้ตามแต่ คุณแม่หาได้เลยนะคะมีมากใส่มากก็ได้ประโยชน์มากมีน้อยก็ใส่น้อยนะคะอันนี้เราจะไม่มีสัดส่วนตายตัวของคุณแม่เนี่ยบางครั้งได้หัวปลีหัวใหญ่มาคุณแม่ก็จะแบ่งปั่นเป็น2ครั้ง หรือถ้าได้หัวปลีหัวเล็กก็ใส่ครั้งเดียวทีนี้มีเทคนิคอีกอันหนึ่งนะคะสมมุติว่าเราได้วัตถุดิบมามากเนี่ยเมื่อปั่นแล้วมันจะข้นมากใช่ไหมคะคุณแม่ก็จะเอาไปต้มแล้วเติมน้ำลงไปเพื่อให้ได้ความใสเท่าที่เราต้องการนะคะจะข้นจะใสเราถนัดทานยังไงอันนั้นได้หมดเลยค่ะเพราะว่าก็จะได้คุณค่าทางอาหารอยู่แล้ว ที่จะไปช่วยสร้างน้ำนมสำหรับคุณแม่ให้นม เคยมีคนถามคุณแม่นะคะว่าทำไมใช้อินทผลัมไม่ใช้น้ำตาล เนื่องจากว่า อินทผลัมเนี่ยมีประโยชน์สำหรับการสร้างน้ำนมนะคะมีประโยชน์มากแล้วก็ให้ความหวานแทนน้ำตาลคุณแม่บางคนเนี่ยกลัวว่าในระหว่างให้นมลูกเนี่ยทานอะไรที่ จะไปสร้างน้ำนมแล้วมันอาจจะหลงเหลือทำให้คุณแม่อ้วนนะคะอินทผลัมนี้เป็นผลไม้แนะนำที่ มีการแนะนำว่าช่วยในการเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่ให้นมด้วยค่ะ เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปในโถแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกโปรแกรมกันนะคะสำหรับการที่จะต้มน้ำหัวปลีที่จะรับประทานทั้งกากด้วยเนี่ย คุณแม่ก็จะใช้โปรแกรมอันนี้เป็นโปรแกรม Soy Milk โปรแกรมสำหรับทำนมถั่วเหลือง ซึ่งเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทานได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะขณะนี้เครื่องนี้ก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะ กระบวนการในการทำเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 35 นาที ทั้ง ปั่นทั้งต้ม แล้วก็ปั่นจนกระทั่งได้เป็นน้ำหัวปลีตามนี้ หลังจากนี้เราก็เตรียมที่จะกรอกใส่ขวดนะคะ เพื่อที่จะ ถนอม แช่ตู้เย็นไว้เป็นการถนอมน้ำนี้ได้ทานได้หลาย ๆ วันนะคะ ทีนี้สำหรับ ท่านที่ไม่มีเครื่องนะคะ ไม่มีเครื่องต้มแล้วก็ปั่นอย่างนี้ก็สามารถที่จะใช้เครื่องปั่นธรรมดา เมื่อปั่นเสร็จแล้วเราก็กรองแล้วก็เอามาต้มนะคะ เอามาต้มแบบนี้ก็จะได้น้ำหัวปลีเพิ่มน้ำนมสำหรับคุณแม่ให้นมเหมือนกัน ส่วนผู้ที่ไม่มีเครื่องอะไรเลยนะคะ ไม่มีทั้งเครื่องปั่นเครื่องต้มที่มีโปรแกรม ไม่มีเครื่องปั่นธรรมดา ก็สามารถนำวัตถุดิบทั้ง 3 อย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่ต้นนะคะ มา ต้มแล้วก็กรองเอาแต่น้ำเมื่อเย็นแล้วก็กรอกใส่ขวดได้เช่นกันสำหรับน้ำหัวปลีประเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้น้ำหัวปลีประมาณ 10 ขวด นะคะ เอาไว้สำหรับคุณแม่ให้นมลูกค่ะก็หวังว่าคลิปต้มน้ำหัวปลีสำหรับเพิ่มน้ำนมคุณแม่ให้นมนะคะ น่าจะได้เป็นประโยชน์กับคุณแม่หลาย ๆ ท่านไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ